ที่นี่ .com ที่นี่ .com ที่นี่ .com ที่นี่ .com
ในช่วงเทศกาลประจำปีอย่างเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยนั้น คิดว่าควรอย่างยิ่งที่จะหาสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้าสู่ชีวิตและครอบครัว อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรแก่การสักการะบูชาแก่ชนรุ่นหลัง ที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดโคราช ควรแก่การกราบไหว้บูชาขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในการเริ่มต้นปีใหม่ๆ อย่างมีความสุข
เราคือไม่รักกันจริงไม่บอกพวกเราคือขบวนการที่นี่ .com ที่นี่ .com ที่นี่ .com
ชาวโคราชและบุคคลทั่วไปมักจะมาบนบานศาลกล่าวขอสิ่งต่างๆจากย่าโม เช่น ขอให้มีงานทำ ขอให้มีลูก เมื่อสมประสงค์แล้วก็จะแก้บนด้วยสิ่งของที่กล่าวไว้ โดยเฉพาะการแก้บนด้วยสิ่งที่ย่าโมโปรดปราน นั่นก็คือเพลงโคราชที่ขับร้องโดยไม่ต้องใช้เสียงดนตรี
ถ้าเกิดเหงาเข้ามาที่นี่ .com อยากแชทเข้ามาที่นี่ .com อยากจะค้นอยากจะหาข้อมูลอะไรก็มาได้ที่นี่เลยข่าวบันเทิงดาราที่นี่ .com ข่าวเศรษฐกิจเงินตราที่นี่ .com